ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan แล้วก็ร้าน Sneaker Running Thailand นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้านะครับ Indoor Court นะครับ แต่ว่าใส่ตีแบดดีมากนะครับ คนญี่ปุ่นเขาก็นิยมซื้อไปตีแบดกันนะครับผม Asics Gel V Swift ซี วี Low นะฮะ ถ้าเป็นตัวโมเดลเก่าเนี่ยเขาจะไม่มีคำว่า ซี วี นะครับ ตัวโมเดลใหม่เนี่ยก็จะเป็น V Swift ซี วี Low นะฮะ ซี วี Low ก็ร้านเราก็จะขายโมเดลใหม่ๆนะครับ โมเดลเก่าๆเนี่ยเราไม่ค่อยเอามาขายนะครับผมเพราะว่ามันก็จะเสื่อมสภาพตามเวลานะครับรองเท้าของเราเนี่ยจะเอาตัวใหม่ๆมาขายเท่านั้นนะฮะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวสีดำเทานะครับ สีดำเทาเมื่อ ตอนแรกเรารีวิวสีขาวขาวส้มส้มส้มออกชมพูนะครับ ไปแล้วแล้วก็สีดำแดงไปแล้ว วันนี้เรามารีวิวสีดำเทาด้วยนะครับผมนี่เลยสีดำเทานะครับ เช่นเคยครับ ซี วี Low นะครับ ก็จะมีสอง two-tone นะครับ คือข้างในตัวนี้ก็เป็นข้างในสีเทาข้างนอกสีดำนะครับ ตัวโลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดง โลโก้เป็นสีแดงนะครับ เจลก็เป็นสีแดงเหมือนกันครับ ตัวสีดำแดงเจลก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูนะครับ โลโก้ด้านนอกเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่ข้างในโลโก้เป็นสีดำนะฮะ แต่ว่าพื้นข้างในตัวรองเท้าเป็นสีเทานะครับ ข้างในพื้นรองเท้าสีดำนะครับ บางคนเอ๊ะ พื้นมันเป็นสีงี้ใส่ตีแบตได้ไหมใส่ตีแบตได้ครับ มันเป็น non marking นะฮะ เป็น non marking นี่เลย ตัวนี้เป็นตัวเจลนะครับ เจล ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ รองเท้าเป็นรองเท้ารุ่นที่ไม่สูงนะฮะ เป็นรุ่นที่ไม่สูง ซึ่งมันก็คล่องตัวในการใส่ตีแบตอยู่แล้วนะครับ แล้วยังมีรองรับระบบแรงกระแทกด้วยเจลอีกต่างหากนะครับ แต่ว่ารองเท้าก็มีความเบานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูเทียบกับสีแดงนะครับ เพื่อนๆจะชอบสีไหนนะครับ นี่เลย สีแดง สีดำนะครับ ด้านในนะฮะ สีแดงสีดำนะครับผม เทียบให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่เลย ใส่ตีแบตดีมากครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้านิยมซื้อไปใส่ตีแบตดีนะครับผม ก็ใครสนใจ Asics Gel V Swift ซี วี Low นะครับ ก็ inbox กันเข้ามาครับ ที่ร้าน Pure Sport Equipment from Japan หรือร้าน Sneaker Running Thailand นะครับ วันนี้ร้านเราก็ขอจบการรีวิว Asics Gel V Swift ซี วี Low นะครับ Japan Grade แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ